ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 15 เดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงวางใจในเราและอย่ากลัวเลย มีหลายสิ่งที่เจ้ารู้สึกว่าไม่อาจควบคุมได้ และชีวิตประจำวันของเจ้าก็ไม่ได้ดำเนินไปอย่างราบรื่น ลูกเอ๋ย เจ้าจะรู้สึกมั่นคงปลอดภัยก็ต่อเมื่อเจ้าสามารถคาดเดาชีวิตตัวเองได้ แต่จงยอมให้เรานำเจ้าไปยังศิลา ที่สูงกว่าเจ้า และสถานการณ์ของเจ้า จงเข้ามาลี้ภัยอยู่ที่กำบังปีกของเราที่ที่เจ้าจะปลอดภัยอย่างแน่นอน เมื่อชีวิตประจำวันอันสุขสบายของเจ้าถูกสั่นคลอน จงจับมือของเราไว้ให้มั่น แล้วมองหาโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโต แทนที่จะพร่ำบ่นถึงความสบายที่เจ้าเคยมี จงยอมรับความท้าทายและสิ่งใหม่ๆนี้ เราจะนำเจ้าจากศักดิ์ศรีไปยังศักดิ์ศรี เพื่อให้เจ้าเป็นผู้ที่เหมาะสมกับแผ่นดินของเรา ลูกเอ๋ย จงยอมรับแผนการที่เรากำลังทำในชีวิตเจ้า จงวางใจในเราและอย่ากลัวเลย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ 12 ข้อที่ 2 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าดูเถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพระเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 61 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์มาแต่ที่สุดปลายแผ่นดินโลก เมื่อจิตใจของข้าพระองค์อ่อนละอาไป ขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์เป็นหอคอยเข้มแข็งที่ประจันหน้าศัตรู ข้าพระองค์จะขออยู่ในพลับพลาของพระองค์เป็นนิจขอให้ปลอดภัยอยู่ที่กำบังปีกของพระองค์และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วจึงแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า และตัวเราก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
พระสิริทรงครอบครอง ขอทรงสร้างใจรักให้ผูกพัน รวมหนึ่งเดียวถวายรับใช้พระองค์ โปรดเติมรัก เติมฤทธิ์ เต็มพระสิริเต็มพระพรให้เต็มด้วยรัก เต็มด้วยฤทธิ์